สังเกตได้ยังไงว่า คนที่เราคุยอยู่ หรือว่าที่เราคบอยู่เนี่ยเขาสนใจในตัวเรา มีวิธีสังเกตง่ายๆ สี่ ข้อ ข้อที่ หนึ่ง ก็คือ คนที่เขาสนใจเรา เขาจะใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับตัวเรา ไม่ว่าจะเป็นเราชอบกินอะไร เราชอบสีอะไร เราชอบไปไหน หรือว่าทำอะไรในเวลาว่าง เราชอบเที่ยวสถานที่แบบไหน หลงไหลหรือ passion อะไรก็จะจดจำรายละเอียดเหล่านี้ไว้ใน memory ของเขา ข้อที่ สอง เขาจะอินกับเรา การอินกับเราก็คือการที่เขาเลียนแบบพฤติกรรมของเรา หรือชอบคล้ายๆกับเราโดยที่เขาเองก็ไม่รู้ตัว ไม่ว่าจะเป็นคำพูดที่เขามักจะพูดหรือว่าอุทานออกมาคล้ายๆเรา เพราะอะไร เพราะว่าเขาหมกมุ่นและคุยอยู่กับเรา เสียงหัวเราะหรือการพิมพ์การแชทต่างๆ ที่มันบ่งบอกว่า เอ๊ะ เหมือนเขาก๊อปปี้เรา การทำกิจกรรมต่างๆ ที่มันดูคล้ายเราด้วย เช่น ชอบดื่มกาแฟเหมือนกัน ชอบอ่านหนังสือ ชอบร้องเพลง เขียนหนังสืออะไรประมาณนี้ เพราะเราจะดึงดูดคนที่มีพฤติกรรมหรือความชอบที่คล้ายกันกับเรา หรือมีไลฟ์สไตล์ที่คล้ายๆกับเราเข้ามาในชีวิตนั่นเอง ข้อที่สาม เขาจะมีเราในแผนการหรืออนาคตของเขา เพราะว่าถ้าเขาชอบเราเขาอยากจะมีเราในชีวิต ไม่ว่าจะแผนการแต่งงาน การท่องเที่ยวด้วยกัน แผนการซื้อรถซื้อบ้าน ข้อที่สี่ แชทเขาจะอยู่กับเราเสมอ และเขาจะตอบแชทค่อนข้างจะไว หรือถ้าเขามีภารกิจเขาจะบอกเราและแจ้งเราไว้ล่วงหน้าเสมอว่า ติดธุระอะไรอยู่ในตอนนี้ จะไม่ว่างกี่ชั่วโมง กี่นาที นี่คือสี่ลักษณะของคนที่ชอบและคลั่งไคล้เราอยู่